8 อาการเสี่ยงเบาหวานมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ญาดาดูแลเบาหวานค่ะ ก็สำหรับใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะจะมี 8 อาการนะคะ ที่บ่งบอกว่าเรากำลังเป็นเบาหวานหรือว่าน้ำตาลขึ้นสูงแล้วมาฝากกันนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวตามญาดามาดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยค่ะ ก็จะมีอาการปัสสาวะบ่อยนะคะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนค่ะ 2ค่ะ จะมีอาการหิวบ่อยหรือว่าหิวอยู่ตลอดเวลานะคะ 3ค่ะ กินเยอะกินตลอดเวลานะคะ แต่ว่าน้ำหนักของเราค่ะ ก็ยังลดลงเรื่อยๆนะคะ 4ค่ะ จะมีอาการผิวแห้งหรือว่าคันตามผิวหนังนะคะ 5ค่ะ เวลาที่เราเป็นแผลค่ะ แผลค่ะมักจะหายช้านะคะ 6ค่ะ จะมีอาการตาพร่ามัวนะคะ หรือว่าอาจจะมองเห็นเป็นจุดดำๆหรือว่าเป็นหยากไย่นะคะ 7ค่ะ มีอาการชามือชาเท้า หรือว่ามีอาการปวดแสบปวดร้อน หรือว่ามีอาการเจ็บจี๊ดๆนะคะ 8ค่ะ มีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศค่ะ ถ้าใครมี 8 หัวข้อนี้แล้วค่ะ ลองตรวจเช็คน้ำตาลนะคะ ซึ่งบ่งบอกแล้วค่ะว่าค่าน้ำตาลของคุณนะคะกำลังมีแล้วนะคะกำลังสูงขึ้นด้วยค่ะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ